สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมสวนพี่นกน้อยนะคะโอ้โหวันนี้พี่นกน้อยจัดเต็มเลย มีแต่บอนสีสวยๆท่านผู้ชมค่ะป้าแมวยกตัวอย่างให้ฟังก่อนนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไล่ดูนะนี่ อันนี้เป็นพระอิศวรพระอิศวรปราบไตรจักรนะคะท่านผู้ชม พระอิศวรปราบไตรจักรเนี่ยใบเขาจะสวยมากนะคะ ต้นแม่บ้านป้าแมวมีนะป้าแมวก็ยังไม่ได้เคยเอาออกขายนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะไล่ให้ดูนะนี่คือพระอิศวรปราบไตรจักรนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่มาแล้วหนุมานอาสาท่านผู้ชมขานี่นะคะหนุมานอาสานะ แล้วก็ต่อมาเป็นหนุมานอะไรเนาะจำไม่ได้อันนู้น
สืบมัคคา
สืบมัคคาแล้วนี่อะไรเอ่ยต้นนี้ต้นนี้
ต้นต้นไหนคะพี่ อ่า ต้นสี
เนี่ยนี่มีกาบ
เทพเทพนรสิงห์ค่ะ
เทพนรสิงห์นะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไล่ไปทีละชื่อทีละกระถางแล้วก็ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวป้าแมวจะให้พี่นกบอกให้นะคะท่านผู้ชม นี่เป็นบอนสีพี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชมจ๋าโทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเออพี่นกมีเก็บปลายทางไหมจ๊ะ
มีแล้วนะคะ
มีแล้วปลายทางค่าจัดส่งเท่าไหร่ปลายทาง
ค่ะ ค่าจะส่งปลายทางเก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทเนาะแล้ว
ค่ะ
ถ้าโอน
ถ้าโอนหกสิบบาทนะคะ
หกสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าโอนหกสิบบาทนะคะ
ค่ะ เหมาเหมา เหมาเหมาหกสิบบาท
จ้ะนี่นะคะโทรหาพี่นกน้อยได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะมาเริ่มอยู่ที่ อ่าเป็นบอนสีฉลองกรุงก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้จะขายราคาเดิมหรือเปล่าเนาะเราก็มาลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม <laughs> อ่าเริ่มนี่นะคะใช่บอนสีฉลองกรุงไหมอันนี้
ใช่ค่ะเป็นเป็นลูกไม้เลยพี่เรียกว่าลูกไม้ผสมเลยใช่ค่ะแต่เขาโตมาก
โอ้เนี่ยเหรอลูกไม้ผสมเลยใช่ไหม ฉลองกรุงเท่าไหร่เอ่ยเป็นเป็นบอนบอนสีลูกไม้ฉลองกรุงแต่มันทำไมเหมือนแม่จังเลยล่ะ
ค่ะ
เนี่ยเท่าไหร่เอ่ยพี่นกขายเท่าไหร่
กระถางละหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะทุกกระถางใครไวใครได้ค่ะใครจองก่อน
หนึ่งร้อยบาทแล้วงวดที่แล้วเท่าไหร่
หนึ่งร้อยนะคะลูกไม้นะคะ
<laughs> อ่านะคะท่านผู้ชมลูกไม้นะคะฉลองกรุงนะคะ เป็นลูกไม้ฉลองกรุงนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เหมือนแม่เลยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
กระถางละหนึ่งร้อยบาท ทุกกระถางเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า
ใครไวใครได้ค่ะ
นี่ใครโทรมาก่อนก็ได้สวยๆไปแต่สวยทุกต้นนะสวยทุกต้นนะนี่นะคะป้าแมวบอกนะนี่ก็เหมือนพลอยชมพูเลยนะคะท่านผู้ชมเขาผสมกันนะคะฉลองกรุงกับพลอยชมพูนะคะเหมือนมากเลยนะคะ
ใครไว ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อันนี้ล่ะลูกไม้เหมือนกันใช่ไหม
ลูกไม้เหมือนกันเลยพี่ให้เหมือนกันเลย
อืมท่านผู้ชมนี่นะคะนี่นี่
ให้ เอฟ ซีป้าแมว
ดู ดูปลายใบสิคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ สวยมากเลยนี่ ทั้งสองแถวเลยเนาะ
ค่ะใช่พี่สอง
นี่นะคะท่านผู้ชมคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะสวยๆเลยนี่
ค่ะ ค่ะ
กระดูกใบชัดเจนสวยมาก
ใช่
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นเขื่อนนะคะ
เขื่อนป่าสักเหรอ
เขื่อนป่าสักค่ะพี่
เท่าไหร่เอ่ย
เขื่อนป่าสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทแล้วต้นนี้ล่ะ
ค่ะ ลูกไม้ลูกไม้เป็นพลอยชมพูใช่
หนึ่งร้อยบาท อืมแล้วนี้ล่ะ
อันนั้นเรียกว่า
ดูชื่อสิดูชื่อสิ ดูชื่อดูชื่อ
อันนี้ สีสาครค่ะ
อืมเท่าไหร่เอ่ย
สีสาครกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
มีสองกระถางใช่ไหม
มีสองกระถางค่ะ
เนี่ยเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสีสาครนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วต้นในนู้นล่ะ
ในนั้นเป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันแต่ว่ากระถางข้าง
ใช่
ชมพูน่ะคือเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ผสมธาตุบางแก้วนะ
ค่ะ
นี่นะคะชมพูเนาะ
ชมพูอ่อน
นู่นน่ะขานู่น
ด้านด้านในเป็นศิลาค่ะพี่ เป็นลูกไม้ศิลา
อ๋อลูกไม้ ศิลาดำใช่ไหม
ค่ะ อันนั้นกระถางใหญ่นะคะไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วต่อมา
สุดปรารถนาสามต้นขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะนั่นนะคะสุดปรารถนาสามต้นนะร้อยละกระถางละร้อยห้าสิบบาท
สามต้นท้าย ค่ะ
คุณหญิงทองม้วนละจ๊ะ
คุณหญิงทองม้วนหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะแล้วต่อมา
ต่อมาเป็นตับจังหวัดนะคะไล่ตับจังหวัดเลยเนาะนครพนมพี่
ค่ะ อะไร จ้ะ
นครพนมสองร้อยบาท
จ้ะแล้วข้างๆนครพนมอะไรจ๊ะ
อ่า เมืองพิจิตรค่ะ
จ้ะ
เมืองพิจิตรหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะเมืองพิจิตรนะ
มี ค่ะ
แล้วกระถางนี้ล่ะ
กระถางนั้น นครพนม
หื
นครพนมเนี่ยพี่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วอันนู้นล่ะ
อันนั้นเป็นจังหวัดกระบี่
กระบี่
ค่ะ กระบี่
จ้ะ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนครพนมล่ะ
ค่ะจังหวัดกระบี่ นครพนมสองร้อย
สองร้อยอ่ะกระถางนี้
ค่ะ กระถางนั้นเป็นที่เมืองพิจิตรค่ะ
จ้ะ
เมืองพิจิตรหนึ่งร้อยห้าสิบ
กระถางนี้เมืองพิจิตรแล้วอันนู้นล่ะ
อันนู้นเป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้หนึ่งร้อยบาทอ่าหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเมืองพิจิตรนี่นะคะนี่หน้าจ้องกล้องป้าแมวจับให้นี่นะคะ
ใช่เป็นลูกไม้ ค่ะ
มีสองกระถางนะคะเมืองพิจิตรนะ
ค่ะ
โอ้ยต่อมาเป็นพัทยา
พัทยา
กระถางละเท่าไหร่จ้าพัทยาสวยๆเลย นี่นะคะมีสองกระถางนะเท่าไหร่เอ่ย
พัทยาหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะพี่แมว
ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นนาราธิวาส
จังหวัดนราธิวาสเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ นาราธิวาสนะคะ อ่าอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ
อืม จ้ะกระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยแล้วแดงๆเนี่ย
ค่ะ แดงๆ อันนั้นเป็นจังหวัดขอนแก่น
จ้ะ
ขอนแก่นสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทท่านผู้ชมต่อมา
ค่ะ ต่อมา
ยอดมงกุฎด่างเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ใช่ค่ะ ยอดมงกุฎด่างไซส์นี้เดี๋ยวหนูดูแป๊บนึงนะ
จ้ะ เอาที่หน้าหน้ากล้องจับก่อนเลย
มี อันนี้นะพี่
อืมชี้ไป
อันนี้อยู่ที่
อ่า
อ่าสามร้อยห้าสิบ
จ้ะกระถางที่สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะแล้วก็กระถางนี้
จ้ะ
สี่ร้อยค่ะ
จะสี่ร้อยบาท
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นดวงอัมพร
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
ดวงอัมพรสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทเนาะโอ้โหอันนี้สวยมากเลยเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็น
อะไรเอ่ย
สุริยะทรงกลด
เท่าไหร่จ๊ะ
สุริยะทรงกลดนะคะ กระถางนี้ปล่อยที่หกร้อยค่ะ
ค่ะเป็นบอนใบกลมนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ
ค่ะ อันนี้หลวงเนตรค่ะพี่
หลวงเนตรโอ้โหเป็นบอนใบแปลกๆเท่าไหร่เอ่ย
หลวงเนตรมี หลวงเนตรสามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมขาหลวงเนตรนะเป็นบอนใบแปลกๆกลมๆแปลกๆอืม
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใบมันจะแปลก ค่ะ อันนี้มาถึง
ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองค่ะ สองร้อยบาทค่ะ
กระถางละสองร้อยบาทนะคะมีอยู่สี่กระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีอยู่สี่กระถางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหลืองอะไรเอ่ย
เหลืองวันชนะนะคะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
จ้ะ เหลืองวันชนะร้อยห้าสิบบาทมีสามกระถางนะคะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านจ้ะ
ค่ะ
แล้วต่อมา
ต่อมาเป็นมัคควานค่ะมัคควานหนึ่งร้อยบาททุกต้นเลยนะคะ
มัคควาน จ้ะ พันดาวจ้ะ
พันดาวหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ยพันดาวกัดสีสวยมากร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ต่อมาด้านนี้จ้ะ
ต่อมาอันนี้เป็น
สีมหาโพธิ์ไหมเนี่ยที่กล้อง
ใช่ค่ะสีมหาโพธิ์มีต้นเดียวพี่
เท่าไหร่จ๊ะ
อ่าขอสองร้อยค่ะ
จ้ะสองร้อยบาทกัดสีสวยนะคะท่านผู้ชมสีมหาโพธิ์นะ
ใช่ มีต้นเดียวใช่
ต่อมาเป็นเศรษฐีสุพรรณจ้า
เศรษฐีสุพรรณหนึ่งร้อยค่ะ
จ้ะแล้วนี่นะนายทองเหม็น
นายทองเหม็นกระถางนี้นะคะมีกระถางเดียวสองร้อยค่ะ
จ้ะสองร้อยบาทเนาะ
ค่ะ อันนี้ขุนหลวง
ขุนหลวงเท่าไหร่จ๊ะ
ขุนหลวงอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบมีสองกระถาง
นี่ขุนหลวงเขามีสองหน้านะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
แล้วต่อมาด้านนี้
อันนี้นิลทรัพย์ค่ะ
นิลทรัพย์
อ่า
โอ้ยสวยมากเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ อันนี้วิมลสาคร
วิมลสาครเท่าไหร่จ๊ะ
วิมลสาครก็ หนึ่งร้อยเนาะกระถางเหลือกระถางเดียวค่ะพี่กระถางเล็กอ่าหนึ่งร้อยบาท
น่ะหนึ่งร้อยบาทให้ เอฟซีหนึ่งร้อยบาทแล้วด้านนี้ละจ๊ะ
ดาราลาย
ดาราลาย
ดาราลายค่ะมีกระถางเดียวสองร้อยค่ะพี่
จ้ะโอ้โห สวยมาก
<laughs>
ธาตุบางแก้วสวยขนาดนี้เท่าไหร่เอ่ย
ธาตุวางแก้วกระถางนี้นะคะปล่อยที่เก้าเก้าร้อยค่ะพี่
อืม สวย เก้าร้อยบาทเนาะโอ้โหสวย
ค่ะ เก้าร้อยค่ะ
สวยมาก เอฟ ซี นี่นะคะสวยจริงๆนะ
ค่ะ
หลอดใหม่ก็มาชมพูสวยจริงๆนะอย่างเงี้ยเลี้ยงเปลี่ยนกระถางสินก
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าไม่เปลี่ยนกระถาง
พอ
เอฟ ซี ก็จะคิดว่าต้นเล็กนะเปลี่ยนกระถางกระถางขึ้นเป็นกระถางใช่กระถางหกเลยใช่
อ่า เป็นหก หกแล้วค่ะ ต้องหกละ
ใช่แต่กระถางหกนิ้วจะสวยมากดูสิเนี่ยเขาตั้งไซส์ตั้งแม่แล้วนะเก้าร้อยบาทเนาะ
ค่ะพี่ ใช่พี่ ค่ะ
จ้ะต่อมา
ต่อไป
ตะเคียนทองไหม
ตะเคียนทองค่ะพี่แมว
เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยห้าสิบค่ะหนึ่งร้อยห้า
ร้อยห้าสิบบาทเนาะโอ้โหสวยๆร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
อืม
แมวพาดูนะ ตะเคียนทองสวยๆเลยร้อยห้าสิบบาทแล้วนู่น
อืม
มัก สืบมะคาเท่าไหร่จ๊ะ
หนุมานสือมะคา สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะหนุมานสืบมะคา
ค่ะ มีต้นเดียว
ตัวนี้
อ่าเทพนรสิงห์เนาะ
จ้ะเทพนรสิงห์เป็นบอนกาบนะคะท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะเท่าไหร่เอ่ย กัดสีสวยๆเลย
อ่า ขอสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทโอ้โหถูกจังเลยท่านผู้ชมค่ะเทพนรสิงห์หายากมากนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อมาจ้ะ
เอ่ออ่านารีบูรพานะคะสองร้อยค่ะพี่
จ้า สองร้อยบาท
ค่ะ
นี่ นางรักสดไหม
นางรักสด
ลุ้นป้ายเท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่เอ่ย
นางรักสดลุ้นป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยชมพูทวีปเหลือกระถางเดียวเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ ชมพูทวีปสองร้อยห้าสิบค่ะ
อืมสวยมากสวยมากสองร้อยห้าสิบท่านผู้ชมดูสิคะ
ค่ะ
ใบกลมป้ายทุกใบเลยนะ
สองร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ ต่อมาด้านนี้จ้ะ
พระถังค่ะ
พระถัง
พระถังใช่บอลจากพี่
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
ให้ป้าแมวขายให้เลยค่ะทางเนี้ย
อืมป้าแมวก็ขายร้อยห้าสิบบาทนะเป็นบอนเก่าที่หายากท่านผู้ชมจ๋าพระถังซัมจั๋งไหมหรือพระถังเฉยๆพระถังเฉยๆนะคะ
พระถังเฉยๆพี่ ค่ะ
อ่ะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะกระถางนี้นะ
ค่ะ
ต่อมาพระอิศวรเนี่ยเขาจะสวยมากท่านผู้ชมค่ะเขาจะกัดสวยมากกว่านี้นะคะเท่าไหร่จ๊ะ
อืม ไฟสวนนี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ
จ้ะสองร้อยห้าสิบบาทนะ
ค่ะ หายากพี่
อันนี้
อ่าสุนทรภู่
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
สุนทรภู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะสุนทรภู่นะโอ้โหมาด้านนี้ท่านผู้ชมมาถึงชายชนแล้วนี่สวยๆเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่
หลอดใหม่ก็แดงมาเลย
ค่ะชายชนนะคะจะมีสามไซส์เลยนะวันเนี้ย
จะเอากระถางที่ป้าแมวพูดถือก่อน
อ่ะกระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ
จ้ะโอ้
ร้อยห้าสิบ
อะไรจะขนาดนี้ถูกมากท่านผู้ชมหาซื้อไม่ได้แล้วสวยกว่าของป้าแมวอีกโอ้ย
หนูขายร้อยห้าสิบค่ะ
อ่ะป้าแมวไม่ เอฟ นะให้ เอฟ ซี เอฟ กันนะคะท่านผู้ชมค่ะให้ เอฟ ซี เอฟ นะนี่นะ
มีกระถางเดียวนะคะ
กระถางเดียวนะร้อยห้าสิบนะอ่ะกระถางต่อไปจ้ะ
จ้ะ กระถางต่อไปสองร้อยค่ะ
อ่ะสองร้อยบาทสองร้อยบาทก็ยังสวยท่านผู้ชมจ๋าโอ้โห
สองร้อยบาท สองร้อยบาท
สองร้อยบาทเนาะเอาต่อไปจ้ะ
ใช่ กระถางต่อไปเป็นเป็นเป็นฟอร์มสวยเลยนะคะอันนั้นขอ
ใช่ใช่สวยทุกทุกต้นนะ
ใช่ค่ะสามร้อยค่ะพี่อันนั้นอ่ะ
อ่ะ สามร้อยหลอดใหม่มาแดงแจ๋วแหววเลยท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะโอ้โหสวยมากต้นต่อไปจ้า
ใช่ ค่ะ อ่า ลาตรีประดับดาว
อืมชื่อเพราะมากจ้ะ
ค่ะ ลาตรีประดับดาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ ร้อยห้าสิบบาทนะลาตีประดับดาวนี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะใบใบเขาจะออกเป็นปื้นๆนะคะท่านผู้ชมสวยๆนะแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะหนุมานเชิญธงจ้ะ
ค่ะพี่ หนุมานเชิญธงสองร้อยค่ะ
จ้ะแล้วต้นนั้นล่ะ
ต้นนั้นเป็นมหาชนก
จ้ะเท่าไหร่เอ่ย
มหาชนกสองร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะมหาชนกสองร้อยบาทแล้วผีเสื้อสมุทรนะจ๊ะ
ค่ะ ผีเสื้อสมุทรหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทแล้วข้างๆผีเสื้อสมุทรนั่นคืออะไร
ค่ะ นาง นางสวาหะ
ไม่ใช่วิชุดาไหม
นางส
ใบลายๆ
อันไหน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนกอะไร
นก
สีบุรีรัมย์ป่ะจำไม่ค่อยได้
อ๋อสีบุรีรัมย์ใช่ใช่พี่แมวใช่ใช่ค่ะอ๋อใบนี้เนาะต้นนี้เนาะ
ใช่ไหมเท่าไหร่สีบุรีรัมย์ อืม
สีบุรีรัมย์สองร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะสองร้อยห้าสิบอ่ะต่อมาต้นนี้
ฤาษีมงคล
จ้ะ
หนึ่งร้อยค่ะพี่
สีมงคลโอ้โหท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมไม่ เอฟ ป้าแมว เอฟ แล้วนะ อ่าป้าแมวปล่อยนะคะอ่าอันนี้ปล่อยนะหนุมานอาสาที่ตามหากันมากเลย
หนุมานอาสานะคะสามร้อยค่ะ
อืม ถ้าท่านผู้ชมโทรมาก็ขอคุณนกลดหลังไมค์กันได้นะอันนี้แต่ว่าหายากนะป้าแมวบอกก่อนนะคะหนุมานอาสานะ
มีต้นเดียวด้วย
มีต้นเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะมีต้นเดียวนะโอ้ยมาต้นนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะ เท้าลำไผ่นะคะ
ท่านผู้ชมดูสิคะโหลดใหม่เข้ามาแดงขนาดนี้เลยอุ้ยสายตั้งแม่เลยก้านก็แดงนะเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ เท้าลำไผ่กระถางนี้ขอสามร้อยค่ะพี่
อืม โอ้ยท่านผู้ชมอะไรจะขนาดนี้
สามร้อย สวยมาก
ถูกมาก
สวยค่ะ
แล้วป้าแมวไม่ขี้เนาะร้อยใบเขาเขาขี้ใบให้ให้ เอฟ ซี นะคะไปถึงบ้าน เอฟ ซี เขาก็จะขี้ใบ แล้วก็ป้ายมาสวยๆเนาะนี่นะคะ
ค่ะ
ก้านเขาเนี่ยท่านผู้ชมดูสิแดงอ่ะต่อมามีอีกต้นหนึ่งจ้ะ
ค่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห
ใส่ย่อมมาหน่อยนึงค่ะ
ถ้ามีตังค์จะ F เลยนะเนี่ยเอาไว้ให้ เอฟ ซี F นะคะท่านผู้ชมขาถูกมากนะกระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะต่อมาเป็นอะไรเอ่ยไก่ทองหรือพญาพันวัง
หนุมานออกศึกค่ะพี่
นี่ใช่หรือไม่ใช่หรอก
ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้าเป็นเหมือนพญาพันวัง
พญาพันวัง
หรือไก่ทองที่มันจะแผงนะต้นนี้นะไม่ใช่ออกศึกนะจ๊ะเท่าไหร่จ้าต้นนี้
นะ หนึ่งร้อยค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวให้ไปหาชื่อมาใหม่นะจ๊ะต้นนี้ไม่ใช่ออกศึกนะ
ค่ะ จ้า
จ้ะอ่ะต่อมาต้นนี้จ้ะ
ต่อไปเป็นมณีนุชค่ะมณีนุช
โอ้มณีนุช
มณีนุชเป็นไม้เก่าเนาะ
โอ้
มณีนุช
สงสัยมณีนุชเนี่ยป้าแมวจะขายเป็นลูกไม้ผิดไปแล้วคุณนกผิดไปหมดเลยเนี่ยป้าแมวอ่ะ
จริงหนูว่าแล้วหนูเห็นอยู่หนูเห็นที่บ้านพี่เยอะเลย
จริงๆเออ
มณีนุชค่ะพี่
เอามา จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
มณีนุชนี่ขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ
จ้ะมณีนุชนะคะท่านผู้ชมมณีนุชนะร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ก้านเขาจะดำนะพี่หมู
อืมใช่ป้าแมวพี่ต่อย พี่กอยลูกไม้เบิดเลยนะคะท่านผู้ชมขา มณีนุชไปลูกไม้หมดเลยเนาะท่านผู้ชมเพื่อ
มณีนุชจริงๆค่ะพี่
ท่านใดได้ไปก็ได้เป็นมณีนุชไปนะคะลายนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะมณีนุชจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวยๆไก่แก้วไพฑูรย์จ้ามาแล้ว
ไก่แก้วไพฑูรย์นะคะ
อืมเท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดสิบบาทป้าแมวขายอ่ะ
ค่ะ เออเจ็ดสิบบาทแล้วพี่
เนาะ โอ้โหฟอร์มสวยมาก
เจ็ดสิบบาท
นะอันนางสวาหะจ้ะ
ค่ะ เออนางสวาหะค่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
นางสวาหะหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทโอ้โหกัดสีขนาดนี้ขายถูกมากเลยวันนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะวันนี้ให้หนึ่งร้อยบาทเท่าเดิมสวยๆเลยค่ะ
โอ้โห จ้ะโอ้โหแล้วทศกัณฐ์ไปป้ายกัดสีแบบนั้นแล้วจะเท่าไหร่เอ่ยกัด
เทศกาลสองร้อยค่ะ
อืมกัดสีแล้วนะคะท่านผู้ชมทศกัณฐ์กัดสีแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาอย่างนี้มาไล่มาเรื่อยๆตรงนี้จ้ะ
ค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
นี่นี่ต้นนี้ก่อนอะไรเอ่ยมงคลทรัพย์ไหม
อันนี้ มงคลทรัพย์พี่
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
มงคลทรัพย์หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมขาหนึ่งร้อยบาทนะนี่นะคะ
ค่ะ มงคล
สวยๆเลยนะ อ้าวเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่าง
มงคลทรัพย์ เจ้าจักรพรรดิหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
หงสุวรรณจ้ะ
ของสุวรรณเจ็ดสิบค่ะ
จ้ะแล้วต้นนั้นอะไรเอ่ย
อ่าพระนารายณ์พี่
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
พระนารายณ์หนึ่งร้อยห้าสิบ
จ้ะพันอะไรหนึ่งร้อยห้าสิบต้นท้ายสุดคู่ทศกัณฐ์
มีกระถางเดียว ปราสาททอง
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
ปราสาททองหนึ่งร้อยค่ะ
จ้ะต่อมาค่ะ
พญามนค่ะพี่แมว
เท่าไหร่จ๊ะ
พญามนน่ะหนูมันเป็นไซส์ไซส์ใหญ่นะคะไซส์นี้ใช่ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืมใส่ตั้งแม่แล้วเท่าไหร่เอ่ย ร้อยห้าสิบบาทแล้วต่อมาจ้ะ
ค่ะ กวนอู
จ้ะ
กวนอูเจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะกวนอูนี่นะคะฟอร์มสวยนะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วต้นนี้ละจ๊ะ
ต่อที่ยุทธหัตถี
จ้ะ
ยุทธหัตถีอ่าไซส์นี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะพี่
จ้ะเอามาต่อด้วยม้าแก้วค่ะท่านผู้ชมค่ะม้าแก้วสวยมากนะจ๊ะม้าแก้วเท่าไหร่เอ่ย
ม้าแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ม้าแก้วเนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษกว่าต้นอื่นนะนี่ต้นเขาจะใบจะแดงแล้วก็ เขากัดสีไปอ่ะเขาจะสวยมากนะคะมาแก้วนะท่านผู้ชมจ๋ามาแก้วจะสวยมากนะร้อยเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะแล้วต้นนี้ล่ะ
ค่ะ ต่อมาเป็นเป็นเทพธิดานะคะพี่
จ้ะ
เทพธิดาเนี่ยเวลาเป็นต้นแม่มันนะชมพูอ่ะน้องจะเป็นชมพูทั้งใบเลยค่ะ
อ
จะต่างจากตอืนนี้มากเลย
ม ใช่ไหมเขาจะกัดชมพูหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ จะสวยมาก จะต่างกับหน้าตอนนี้มาก
เออใช่ใช่เอาเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะนี่นะคะเริ่มเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
มีสองต้นค่ะ ใช่ค่ะ เทพธิดา
อืมเทพธิดาต้นนี้จ้ะ
อ่าฮะต้นนี้รัตนบุรี
จ้ะ
รัตนบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่
จ้ะ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเท่าไหร่เอ่ย
เจ้าหญิงหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
หนูขายหนึ่งร้อยบาท
ตัวนี้นะจ๊ะ
เทพเทวา
เท่าไหร่เอ่ย
เทพเทวา ให้กระถางละหนึ่งร้อยพอค่ะ
จ้ะเทพเทวาก็หนึ่งร้อยบาท
ใช่ค่ะ
โอ้ตัวนี้ยิ่งสวยเลยจ้ะ
อันนี้มาถึงที่
อืมอะไร
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทอะไร
เจ็ดสิบบาทเขาเรียกเพชรนินจินดาพี่
เพชรนินจินดาเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชม
ใช่ มีหลายกระถางนะคะอันนี้เริ่มกัดืสี
อ ม จ้ะ
อันนี้เริ่มเริ่มออก
สีเริ่มเริ่มมาแล้ว
ค่ะนี่สองสามสี่นี่เลย หนูให้เจ็ดสิบบาททุกกระถาง
อืม เขาเหมือนยุทธหัตถีแต่ไม่ใช่ยุทธหัตถีนะคะท่านผู้ชมนะเหมือนยุทธหัตถี
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะเป็นต่อไปหลวงราชเสน่หา
หลวงราชเสน่หาก็เจ็ดสิบทุกกระถางเลยพี่
โอ้ย
ไปเลย
ท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่
สวยไหม
ไซส์ตั้งแม่เลยเจ็ดสิบบาท
อืมเจ็ดสิบบาท
หาไม่ได้แล้วนะคะนี่นะคะท่านผู้ชม
หลวงราชมีหลายกระถางค่ะ
อืม
ค่ะ
นางเกาสุริยานะจ๊ะ
นางเกาก็เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
เพชร
เพชรเอ่อเพชรเพชรพันล้านเท่าไหร่
เพชรพันล้านเนาะ เพชรพันล้านก็เจ็ดสิบบาทค่ะ
จ้ะแล้วมนต์สวรรค์แล้วจ๊ะ
มนต์สวรรค์หนูให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
ไซส์ใหญ่เนาะ
จ้ะแล้วต่อมาเป็นพริกกับเกลือ
พริกกับเกลือนะคะ หน้าสวยเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทสวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะพริกพริกกับเกลือนะแล้วต้นนี้เราเป็นไม้แผงของอะไรเอ่ย
ค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้
จ้ะลูกไม้อะไร
ลูกไม้อ่ามนต์สวรรค์กับพริกกับเกลือ
จ้ะเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะพี่
เจ็ดสิบบาทเนาะ
แต่เป็นไซส์ใหญ่
ท่านผู้ชมดูกระถางนี้ที่สวยมากเลยอะไรเอ่ย
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะพี่
เท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะกระถางนี้
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่สวยๆเลย
เจ็ดสิบบาท
อืม
อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน
เจ็ดสิบบาทโอ้
ห้าสิบพี่เอาไปห้าสิบไปเลย
ห้าสิบโอ้
ใช่
โอ้มันมันเหมือนอะไร
เหมือนอะไรพี่แมวว่า
เหมือนเหมือนเหมือน
เป็นรูปอะไร
อืมอะไรที่มันไปไปเหมือนอะไรเขาเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวกลับดูชื่อกันเดี๋ยวจะบอกใหม่
จ้า <laughs> หนูให้ห้าสิบบาทน่าจะมีลูกไม้
อันนี้เป็นเป็นลูกไม้ลูกไม้นะคะท่านผู้ชมลูกไม้มหาเศรษฐีนะคะ นี่นะ
อือฮึ
เป็นลูกไม้มหาเศรษฐีนะคะ ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละห้าสิบบาทนะแล้วต้นนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็
กำแพงแสนด้วย
ลูกไม้ลูกไม้เสือดำ
ใช่ปะ ลูกไม้
อือฮึ
เสือดำเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ ลูกไม้เสือดำเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
ใช่
อ่ะต้นนี้จ้ะ
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะพี่เป็นลูกไม้อะไร
สวยๆ จ้ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ลูกไม้มันจะอยู่ในตับแม่กองนะคะ กระถางนี้นะเหมือนเหมือนเหมือนแม่กองที่ป้าแมวขายไปนะคะ ไม่ใช่ธิดานะคะเป็นตับจังหวัดแม่กองนะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทนะจ๊ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็บอนใบไผ่เท่าไหร่จ๊ะ
ต้นไม้ไผ่ก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทท่านผู้ชมค่ะบอนใบไผ่ห้าสิบบาทนะ
ห้าสิบบาท
มาสุดท้ายเลย ชายชนรุ่นป้าย
ค่ะ ไทยชนลุ้นป้ายห้าสิบบาท
แต่เขามีเขาออกมาชมพูเรื่อยๆนะจ๊ะ
อ่า
ห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
มีกระถางเดียวเหรอจ๊ะ
ชายชนค่ะตอนนี้เหลืออยู่ที่กระถางเดียวนะคะ
อืม นี่ท่านผู้ชมขานี่อันนี้ก็สวยมากเลย
ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
เพชรนิลจินดาพี่
เพชรนิลจินดานะคะเขาเริ่มกัดสีมาแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ อ่า ค่ะห้าสิบบาท
อืม วันนี้พี่นกมีไม้สวยๆมาเยอะเลยนะคะ นี่ท่านผู้ชมอันนี้เป็นลูกไม้ของ มหาเศรษฐีนะคะ เป็นลูกไม้มหาเศรษฐีเนาะสวยมาก กระถางละห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมถูกใจ ลูกไม้ ต้นไหนของพี่นกก็โทรมาหาพี่นกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยหลวงราชอะแต่ก่อนป้าแมวขายไปเจ็ดสิบบาทอะเล็กกว่านี้อีกท่านผู้ชมค่ะอันนี้ไซส์แม่แล้วนะคะ นี่เจ็ดสิบบาทสวยๆเลยเนาะ ค่ะ ก็โทรหาพี่นกได้นะคะท่านผู้ชม ป้าแมวก็มองไว้หลายต้นเหมือนกันแหละดูซิว่า เอฟ ซี จะใจตรงกับป้าแมวไหมเนาะนะนี่นะคะ แต่สวยทุกกระถางนะคะ วันนี้นะสวยทุกกระถางสวยทุกต้นเลยบอนพี่นกนะ ขอฝากเบอร์นะคะท่านผู้ชมขาโทรเบอร์ได้ทั้งสองเบอร์นี้นะคะ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นี้เลยนะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะป้าแมวก็ จะพาพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านมาขาย บอนสีสวยๆ ในช่องป้าแมวตลาดบอนสีซึ่งราคาถูกๆและจับต้องได้นะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่นกนะคะ สวัสดีจ้า